ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของ faii chada ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ทุกคนเนื่องจากคิ้วของเรานั้น เริ่มรุงรัง เริ่มไม่เป็นทรงนะคะ เริ่มเขียนยากแล้วนะคะ คลิปวันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาสอนเพื่อนๆกันคิ้วนะคะ แล้วก็เอา howto การเขียนคิ้วของฝ้ายมาบอกกันว่าฝ้ายมีวิธีการเขียนคิ้วยังไงบ้างนะคะ บอกเลยว่ามือใหม่ทำตามได้แน่นอนค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ทุกคนก็คือนี่เลยนะคะ มีดกันคิ้วนั่นเองนะ ใครถนัดแบบมีด้ามจับ ใครถนัดแบบอัตโนมัติแบบไหนได้เลยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวฝ้ายเนี่ยชอบใช้เป็นแบบใบมีดแบบนี้นะคะ แต่ว่าเวลาใช้เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าใบมีดแบบคมมากคมกริบคมบาดใจเลยนะคะทุกคนนะ อันนี้ซื้อมาก็10 กว่าบาทเองนะคะ ตามร้านแบบทั่วไปนะคะ ก็มีขายนะ และสำหรับดินสอเขียนคิ้วนะคะฝ้ายก็เลือกใช้เป็นของนี่เลยค่ะทุกคน Smooto 3in1 Perfect Eyebrow Pencil นะคะ ที่เลือกอันนี้มานะคะ ทุกคนก็คือน้องเขาค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายมากๆนะคะ ก็คือเป็นดินสอเขียนคิ้วที่ครบจบในขั้นตอนเดียวของการเขียนคิ้วเลยนะคะ มีทั้งดินสอ มีทั้งแปรงปัดนะคะ แล้วก็มีทั้งตัวมาสคาร่าปัดคิ้วนั่นเองนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ จะใช้แปรงนะคะ ในการปัดขนคิ้วก่อนนะคะ เราจะได้เห็นขนคิ้วที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็รู้ว่าตรงไหนควรกันออก ตรงไหนควรเอาไว้นะคะ โอเค ขอซูมกล้องประมาณนี้เลยนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะวันนี้ไม่ได้ปัดมาสคาร่ามานะคะ เราจะปัดน้องเขาขึ้นแบบนี้ ตัวนี้แปรงไม่แข็งนะ แปรงง่ายมาก ข้างนี้มีความหนาเนาะ ข้างนี้มีความแบบยาวๆนิดนึงนะ เราจะใช้มีดนะคะ ในการค่อยๆกันขนคิ้วก่อนนะ ก่อนที่เราจะเขียนคิ้วนะ ดูได้จากโครงคิ้วไฟเลยว่าตรงไหนมันเป็นส่วนเกิน เราจะกันตรงไหนออกบ้างนะคะ ก็จะเริ่มจากการกันช่วงหางแบบนี้ก่อนนะคะ ทุกคนเห็นปะ มันจะมีในส่วนที่มันเกินนะ ตัดแบบนี้ลงมาเลย มันก็จะแบบเนียนๆขึ้นนะคะ ทีนี้มันจะมีตรงนี้นะคะ ทุกคนกันออกเลย ความแตกต่างของสองข้างเห็นปะ ตรงท้องคิ้วนี้ไม่ต้องเอาออกหมดก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเล็กไป ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็จะเห็นโครงคิ้วที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้ว ตรงนี้ก็เบาๆนิดนึงนะคะ ตรงเนี้ยให้มันเป็นเหลี่ยมแบบนี้ไว้นะ ข้างนี้เหมือนจะกันง่ายกว่า ได้แล้วนะคะสองข้าง ซึ่งสำหรับสีดินสอเขียนคิ้วเนี่ยฝ้ายแนะนำว่าให้ใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ มันจะดูธรรมชาติสำหรับตัวนี้นะคะ สีของเขาเนี่ยจะไม่เข้มจนเกินไปนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลแบบกลางๆธรรมชาติพอดีเลยเนาะตัวนี้เขียนง่ายค่ะ เนื้อนุ่มแล้วก็ติดทนกันน้ำกันเหงื่อ การเขียนคิ้วจะพยายามพูดให้ละเอียดมากใครที่ดูคลิปนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่อะไรก็แล้วแต่สามารถเขียนตามได้แน่นอนนะจ๊ะ เราจะเริ่มจากการวาดกรอบคิ้วก่อน ซึ่งก็จะเริ่มจากกลางคิ้วตรงนี้เลยนะคะ เราสามารถเขียนตามฐานคิ้วของเราแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะลากตรงๆให้เขาเกินมานิดนึงแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็วัดระยะเอากรอบของคิ้วเนี่ยที่ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ คนสังเกตป่ะว่าฝ้ายจะเขียนตรงกว่าคิ้วจริงนิดนึง ข้างบนให้มันมาประกบกัน พอดีเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะวาดตั้งแต่ช่วงประมาณนี้ให้เขามาต่อกันแต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องเบามือมากๆนิดนึงเนาะ เราจะเห็นกรอบคิ้วที่มันชัดขึ้นแต่ว่าสีมันจะยังไม่สม่ำเสมอกันนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ระบายนะคะพอเราได้โครงคิ้วประมาณนี้แล้วนะคะกลับมาใช้แปรงนะคะทุกคนค่อยๆ คือแปรงอันนี้มันจะช่วยทำให้สีแล้วมันสม่ำเสมอกันมากขึ้นเขียนแบบนี้มันจะดูโดดๆนิดนึงนะเพราะว่าคิ้วฝ้ายมันค่อนข้างดำเป็นคนคิ้วดำมากต้องใช้มาสคาร่าในการปัดคิ้วนะคะซึ่งในตัวนี้เขาก็มีเหมือนกันนะอ่ะประมาณนี้นะคะเราก็คิ้วดุ้งกันจ้ะด้วยความปังนะคะสำหรับมาสคาร่าปัดคิ้วที่อยู่ในตัวนี้เลยนะฝ้ายจะปัดย้อนขนคิ้วก่อนนะคะ คือให้สีมันแบบทั่วถึงทั่วถึงนะคะแล้วเราก็นี่เลยปัดกลับ ประมาณนี้สีมาสคาร่าคิ้วสวยมากเลยอะข้างนี้น่าจะเขียนง่ายกว่านะคะเพราะว่าโครงคิ้วมันชัดมากเลย เนี่ยข้างนี้มันจะเขียนง่ายกว่าเหมือนแบบช่วงตรงนี้มันกว้างกว่า รูปผมเยอะมีหน้าม้านี่ติดกิฟแล้วเด้อเห็นปะข้างนี้เขียนง่ายกว่าข้างเมื่อกี้เยอะ ตรงนี้ดันขึ้นตั้งๆหน่อยแปรงเขาเล็กอะมันเลยแบบว่าแทรกแซงตามขนคิ้วนะคะเรียงเส้นสวย เดี๋ยวฝ้ายลองเก็บขอบคิ้วข้างนี้ให้ดูแล้วก็ข้างนี้จะปล่อยแบบธรรมชาติแล้วกันเนาะซึ่งวิธีนี้นะคะมันจะทำให้เมคอัพของเราเนี่ยชัดเจนขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นการแต่งหน้าประจำในทุกๆวันเนี่ยแค่ปัดคิ้วอย่างเดียวนะนี่ก็ว่าแบบจึ้งแล้วนะ ก็จะชอบใช้คอนซีลเลอร์ที่บางๆมันจะได้แบบธรรมชาติ คือขอบมันจะชัด ต่างกันอยู่นะก็ได้คิ้วที่สวยงามประมาณนี้แล้วนะคะทุกคนสีสวยมากคือชอบอะเข้ากับสีผมฝ้ายเลยนะคะตอนนี้สีผมเริ่มหลุดเป็นสีน้ำตาลกลางๆแล้วนะคะก็อยากแนะนำทุกคนเลยจริงๆนะคะมือใหม่นี่คือห้ามพลาดควรตำมากๆนะคะเป็นไอเทมที่ควรจะมีติดไว้นะคะก็คือครบจบนะคะในแท่งเดียวนะจ๊ะทุกคนนะไม่ต้องพกอะไรหลายอย่างเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เขียนคิ้วไม่เก่งนะคะไม่เป็นไรเลยทุกคนเพราะว่าฝ้ายเองเนี่ยเขียนคิ้วบางวันยังไม่เท่ากันเลยอะคือเขียนคิ้วบางวันก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะคะค่อยๆฝึกเขียน บ่อยๆทุกคนเราจะรู้ระยะของคิ้วเราเองนะคะเราจะรู้น้ำหนักมือเราจะรู้ทิศทางของมือเราเองนะคะพอทำบ่อยๆมันก็จะชินเนาะสำหรับคลิปวันนี้นะคะฝ้ายก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะมือใหม่นะคะที่กำลังหัดเขียนคิ้วอยู่ยังเขียนคิ้วไม่เก่งนะคะกำลังเริ่มเขียนคิ้วนะคะสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะยังไงก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะคะเราจะได้มาเจอกันอีกในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ